แล้วมันคุยกับบริษัทยัง
บอกโทรไปคุยให้รู้เรื่องนะเพราะว่า ไม่รู้นะ
อุ้ย มีขึ้นไปนู่นอีกเว้ย
บอกเขารู้ว่าเสื้อผ้าให้
มีปลูกยางมั้ยแถวนี้
ยางพาราเหรอครับ
เออ
ไม่มี
เดี๋ยวยังไม่มีปลูก
ต้นข้าวโพดอะ
ปลูกตะเฟน
ปลูกไม่ได้ครับ
ตำรวจจับ ปลูกพืชไร่ ปลูกบัวหิมะ นี่ดูทางนี่ ถ้าฝนตกจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มัน
มันเนี่ย ใช้สลิงดึง ถ้าฝนตกใช้สลิงดึง โอ้ยดูดิ ดูดิ โอ้ยเรามาเนี่ยต้องเท่าไหร่10 คนก็เกือบหมื่นแล้ว แล้วมากัน ทั้งปีอ่ะ นี่ไงไร่ข้าวโพด ทางขึ้น ห้วยกุบกับ บ้านห้วยกุบกับ โอ้ทำรั้วด้วย ทำรั้วด้วยกลัวคนเก็บข้าวโพด ดูได้ไงทำรั้วเข้าไม่ได้เลย ดูทางนี่ ห้วยกุบกับ นี่เขาบอกซ้ายมือนี่ตอนเช้าจะมีหมอก ทะเลหมอกนี่ดูนี่ ข้างหลังห้วยแล้วข้างหลังห้วย
ถ่ายวิดีโอกันมาเลย
นู่นดูนู่น โอ้ย ยอดเขาเลย ขึ้นไปยอดเขานะ อันนี้ภูเขาเลยถนนธงชัยป่ะ ใช่มั้ง
อะไรนะ
ชื่อภูเขาอะ
นี่เหรอครับ
ชื่อตามแผนที่เนี่ย
ไม่รู้
ถนนธงชัย
ใช่ ใช่
ที่ถนนเดียวกับ ดอยอินทนนท์แหละ จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย เรียกเทือกเขาถนนธงชัย
ชอดรถเนี่ย
ทะเบียนเชียงใหม่ ลูกกับไปโฮสเตย์เหมือนกันมั้งเนี่ย ไอ้ข้างล่างนะเขารับจ้างเหรอ
ใช่ครับ
ที่มีคิวอ่ะที่คนนั่งรออ่ะ
ไม่ใช่ครับ ฮัลโหล เอ เขาไปรอลูกค้าพี่
อ๋อไปรอลูกค้าเหมือนกัน
ลูกค้าก็รอเจ้าของโฮมสเตย์ไปรับ
ผมนึกว่ารถคิวเห็นก็นั่งกันเต็มเลย
ว่าตามคิวเขา
ดูเลยดูปลูกบ้านมาดิ <laughs> นี่ ยังหรูเลยเนี่ย เนี่ย นอนอย่างนี้ก็ได้แล้ว
อยู่ไหม
ฮะ
มาอยู่ไหม
<laughs> มาอยู่อะ ไม่ไหวมั้ง
ทำไม
แล้วกินอะไรอยู่ตรงนี้
กินข้าวไหมครับ
ฮะ
กินข้าว
เหรอมีร้านของชำเนี่ย
มีครับ